มีทางบ้านถามมาว่า สามีหนูเสียชีวิตไปแล้ว การที่หนูทำบุญแล้วใส่ชื่อเขาไปด้วยแบบนี้ มีความแตกต่างกับการที่หนูทำบุญแล้วอุทิศให้ไหมคะ ก็คล้ายๆกัน เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้เหมือนกัน แต่ความแตกต่างมาอย่างนี้นะ อยู่ที่ใจของเราเนี่ย คนทั่วไปถ้าได้ลงถึงขนาดเขียนชื่ออะไรต่างๆนานา ความตั้งใจมันเพิ่มพิเศษไง อย่างน้อยตอนกำลังเขียนชื่อก็นึกถึงเขาอะไรต่างๆเนี่ยอย่างเต็มที่เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งใจเพิ่มมากขึ้นเท่าใด บุญที่ส่งไปถึงเขาก็แรงมากขึ้นเท่านั้น เขาก็จะได้รับส่วนบุญเพิ่มขึ้น แต่คนที่ไม่ได้เขียนชื่อ แต่ว่าทำสมาธิแล้วก็นึกส่งบุญมาให้เขาตั้งใจจริงๆ ก็ได้บุญเยอะเหมือนกัน เจริญพร